นอกจากการเลือกเครื่องวัดความเร็วลมให้เหมาะสมกับงานแล้ว การสอบเทียบเครื่องมือก็สำคัญเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยจะพาไปพบกับคุณบัณฑิตศรีสัจใจ Service Director ของบริษัท Innovative Instrument กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยังไงก็มาขอความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ขอเยี่ยมชมห้องแลบหน่อยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะ อยากจะสอบถามว่าเครื่องมือที่สอบเทียบกับไม่ได้สอบเทียบอะค่ะ มันจะต่างกันยังไงอะคะ
แน่นอนครับย่อมมีความแตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับเพราะว่าการสอบเทียบเครื่องมือเนี่ยทำให้เรารู้ความแม่นยำของเครื่องมือครับพร้อมที่จะนำไปใช้งานตรวจวัดครับ
อืม แล้วเครื่องมือ วัดความเร็วลมอะค่ะ มันมีหลายประเภทมากเลย เราจะสามารถ calibrate หรือสอบเทียบด้วยวิธีเดียวกันได้ไหมคะ
จริงๆแล้วหลักการเนี่ยเป็นหลักการเดียวกันครับแต่ว่าวิธีการสอบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของเครื่องมือนั้นด้วยครับ
อืม งั้นยังไงรบกวนพาเยี่ยมชมห้องแลบหน่อยได้ไหมคะ
ครับเชิญครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแลบสอบเทียบกันแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีแต่เครื่องหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลย เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ เครื่องนี้ไปทำอะไรคะ
ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Wind Tunnel นะครับหรืออุโมงค์ลมนะครับเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับ calibrate เครื่องวัดความเร็วลมครับ
เราสามารถใช้กับเครื่องวัดความเร็วลมทุกประเภทได้เลยไหมคะ
ตามที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คือเครื่องมือวัดความเร็วลมเนี่ยจะสอบเทียบได้ก็ขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของเครื่องด้วยอย่างเช่นอุโมงค์ลมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับเครื่องมือวัดความเร็วลมที่เป็นแบบ handheld เป็น hot wire หรือว่าเป็นแบบใบพัดซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่เกินไปครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปชมส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสอบเทียบเครื่องมือวัดความเร็วลมด้วยแล้วกัน
แล้วส่วนนี้ใช้สอบเทียบเครื่องวัดความเร็วลมแบบไหนคะ
จริงๆแล้วตัวอุปกรณ์นี้เป็น standard สำหรับใช้สอบเทียบหนึ่งในพารามิเตอร์ที่อยู่ในเครื่องมือวัดความเร็วลมตัวนี้จะใช้ calibrate ตัว pressure หรือความดันแตกต่างของเครื่องมือวัดความเร็วลมครับ
แล้วความดันแตกต่างเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดความเร็วลมยังไงคะ
ในส่วนของความดันแตกต่างเนี่ยเป็นหนึ่งในพารามิเตอร์ของเครื่องมือวัดความเร็วลมด้วยนะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยเหมาะสำหรับการเอาไป ออกแบบและตรวจวัดเกี่ยวกับระบบปรับอากาศระบายอากาศครับ
อ๋อ แล้วเครื่องนั้นคืออะไรเหรอคะ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่น้องนุ่นถามมานะครับตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับสอบเทียบเครื่องมือวัดความเร็วลมอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Balancing Tool AccuBalance นะครับหน้าตาของเครื่องมือเนี่ยจะมีความพิเศษนะครับแตกต่างจากเครื่องมืออื่นๆดังนั้นการออกแบบสำหรับอุโมงค์ลมที่ใช้สอบเทียบเครื่องมือเนี่ยก็จะมีความพิเศษเพื่อให้เหมาะสม กับเครื่องมือตัวนี้ด้วยเช่นกันครับ
วันนี้นะคะก็ได้ความรู้เยอะเลย ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณบัณฑิตมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ในวันนี้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ จะขอเยี่ยมชมแลบอื่นๆของ Innovative ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย